ดิฉันต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่ดิฉันโพสต์หรือว่าดิฉันพยายามที่จะนำเสนอกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยท่านจะเรียกว่าปั่นกระแสก็ได้
ครับ
ก็ขอบคุณยังไงก็ช่วยดิฉันปั่นด้วยแต่ว่าสิ่งที่ฉันเปิดโปงทั้งหมดเนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนควรจะรู้ว่าใครเนี่ยทำอะไรกับเงินภาษีของเขาบ้างใครทำอะไรกับเงินของผู้พิการทำใครทำอะไรกับเงินของผู้ประกันตนอันนี้เนี่ยหน้าที่ของดิฉันนะคะในการที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยตระหนักรู้ว่าเห็บหมัดที่กัดกินเงินภาษีหรือว่าเงินในกองทุนประกันสังคมหรือว่าเงินที่อยู่ในส่วนไหนก็ตามที่มันเป็นเงินแผ่นดินเนี่ยเราควรจะจำกำจัดมันออกไปแล้วถามว่าเฮ้ยดิฉันเนี่ยโอ้โหต้องการอะไรทุกท่านคะดิฉันเป็นนักการเมือง สิ่งที่ดิฉันพยายามที่จะทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าดิฉันหวังผลในการเลือกตั้งแน่นอน ไม่งั้นดิฉันจะมาทำงานการเมืองทำไมถ้าดิฉันไม่อยากที่จะชนะเลือกตั้งแล้วเข้าไปทำในสิ่งที่เราได้สัญญาเอาไว้ทำในนโยบายที่เราได้บอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนไว้สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้นะคะยังไม่ใช่การออกนโยบายยังไม่ใช่การไปสั่ง ดี เอส ไอ ให้จัดการคดีกัวสวไม่ใช่การสั่งการรถไฟเนี่ยให้จัดการเรื่องเขากระโดงยังไม่ใช่นะคะการไป บอก ดี เอส ไอ ให้จัดการเรื่องโควต้าหวย
ครับ
ยังไม่มีอำนาจในการไปบริหารจัดการงบประมาณในกระทรวงใดๆแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและสิ่งที่ดีกว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ทำเนี่ยมันคืออะไรนะคะอย่างเรื่องสแกมเมอร์เองเนี่ยสิ่งที่ถ้าท่านถ้าท่านได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นปีเนาะคนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ในการเสนอให้ ตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ฝั่งพม่าเนี่ยคือคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยมันเรื่องมันคลี่คลายลงโรมก็มาโฟกัสในฝั่งของเขมรต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องชายแดนด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยคือถ้าทุกท่านจะมองว่าสิ่งที่ดิฉันทำเนี่ยเป็นการปั่นกระแสก็ยังไงช่วยดิฉันปั่นด้วยนะคะเพราะว่า
ช่วยแชร์ด้วย
สิ่งที่ดิฉันเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดไปเนี่ยดิฉันมั่นใจว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศและพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะว่าสิ่งที่ดิฉันทำคือพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ให้กับทุกๆคนในประเทศนี้ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้เลือกดิฉันและท่านก็ยังด่าดิฉันอยู่ทุกวันด้วยแต่ดิฉันก็รักษาผลประโยชน์ให้ท่านและดิฉันว่าหวังว่าวันหนึ่งนะคะดิฉันจะแม้ว่าท่านเนี่ยจะเกลียดดิฉันหรือว่าไม่ชอบพรรคดิฉันน่ะแต่ขอร้องนะคะว่าอย่าสนับสนุนคนที่อยู่ในกระบวนการทุจริตคอร์รัปชันเพราะนั่นเนี่ยมันหมายถึงเงินที่เอาไปทำนมโรงเรียนให้ลูกหลานท่านเงินค่าอาหารกลางวันของลูกหลานท่านเงินที่จะทำให้ระบบการศึกษาบ้านเราทีเงินที่เราจะเอาไปช่วยเหลือเกษตรกรเงินที่เราจะเอาไปแก้ไขปัญหานะคะน้ำท่วมน้ำแล้งให้พ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ยมีน้ำกินน้ำใช้เงินที่เราจะไปทำสวัสดิการให้ผู้สูงอายุเงินที่เราจะเอาไปช่วย เอส เอ็ม อี ให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถที่จะยกระดับยกระดับ เอส เอ็ม อี ของตัวเองแล้วก็ไปแข่งกับทุนใหญ่ไปแข่งกับโลก เงินเหล่านี้ที่เขาคอร์รัปชันเอาจากคุณภาพชีวิตของท่านไปแล้วเอาไปแจกจ่ายให้กับคนในเครือข่ายอ่ะมันคือสิ่งที่เราต้องเสียไปจากสิ่งเหล่านี้ค่ะทุกวันนี้ที่เวลาท่านมองไปแล้วเฮ้ยทำไมฟุตบาททำไมถนนหนทางทำไมระบบการศึกษาบ้านเรามันเป็นอย่างนี้อยู่รากฐานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาจากการคอร์รัปชันมันมาจากการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องมันมาจากการโกงทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ไปโกงเป็นก้อนใหญ่แล้วทุกคนก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องของฉันมันไม่ได้กระทบกระเทือนกับชีวิตฉันนี่ฉันไม่รู้ไม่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 ต้องสนใจหรือว่ามันยังห่างไกลตัวฉันมันไม่ได้ห่างขนาดนั้นหรอกค่ะทุกท่านคะทุกวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งเรื่องอากาศอากาศที่ท่านหายใจอยู่เนี่ยนะคะพรบอากาศสะอาดที่จะออกมาเนี่ยมันก็มันก็คือการตัดสินใจทางการเมืองเหมือนกันแล้วมันก็จะไปกระทบกับทุนทุนใหญ่เหมือนกัน แม้กระทั่งว่าอากาศที่ท่านหายใจเข้าไปทุกวันน่ะมันยังการเมืองเลยถ้าเราไม่สามารถออกพรบอากาศสะอาดออกมาได้นะคะทุกๆปีทุกๆปีคนไทยจะต้องมีฤดูกาล พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วเราก็ต้องสูดฝุ่นในการแล้วเราก็ต้องจ่ายเรียกว่าราคาของสุขภาพของเราอะทุกปีทุกปีซึ่ง คือไม่ว่าจะรวยหรือจะจนนะคะทุกคนจะพบเจอชะตากรรมเดียวกัน